โอ้ยปวดหัวมากเลยวันนี้
เอ๊ะพี่วันนี้วันอะไรนะ
ฮ้ยเหนื่อย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาแล้วจ้าพี่ทำงานมาเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยสิโอ้โห เหนื่อยร้อนมากเลยวันเนี้ย
มาเดี๋ยวหนูช่วยถอดถุงเท้านะ เดี๋ยวหนูนวดให้นะปวดเมื่อยตรงไหนบอกหนูนะ
เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอ้ยปวดหัวมากเลยวันนี้ โอ้ย อ่ะปวดหลังปวดหลัง เออ ค่อยยังชั่วสบายขึ้นมาหน่อย เออ
เอ๊ะพี่วันนี้วันอะไรนะ ลืมไปหรือเปล่า
วันเงินเดือนออกไงแม่ เมียสวยเซ็กซี่ขนาดนี้ พี่ให้หมดแหละ
ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่เก็บให้เรียบร้อยนะ เสื้อผ้าหลังบ้านก็เก็บซักให้ด้วยถ้วยจานก็ล้างให้เรียบร้อยบ้านก็กวาดก็ถูให้เรียบร้อย หนูจะออกไปช้อปปิ้ง